สวัสดีครับพี่น้อง ผมแบทบรรทมครับผม สมุนไพรไทยบ้านมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมสิพาพี่น้องทุกคนนะครับ มารู้จักนะฮะกับต้นผักโขมยักษ์พี่น้อง ผักโขมยักษ์นะครับ เป็นพืชที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มีลักษณะลำต้นนะครับ ตั้งตรงนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรเด้อพี่น้อง ลำต้นนะครับ และใบนะครับ มีสีเขียวอ่อนนะครับ ไล่ไปฮอดสีเขียวแก่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเพิ่นสินิยมนะครับ กินยอดที่อ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผักโขมนะครับที่นิยมนำมาปลูกเพื่อรับประทานเนาะพี่น้องสิมีอยู่สามชนิดเนาะครับ สิมีผักโขมบ้าน ผักโขมหนาม แล้วก็ผักโขมยักษ์เราเนี่ยแหละพี่น้อง ผักโขมนะครับได้ขึ้นชื่อนะพี่น้องว่าเป็นผักที่มีโปรตีนสูงนะครับ โดยมีกรดอะมิโนสะสมอยู่ในอ่าผักชนิดนี้เนาะพี่น้องเนาะถึง สามสิบ ชนิดพี่น้อง เรียกได้ว่านะครับกรดอะมิโนแทบสิทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับผม นอกจากนั้นนะครับยังมีสารเบต้าแคโรทีนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมีประโยชน์นะครับช่วยบำรุงสายตานะครับอ่าวิธีรับประทานก็สิบ่ยากเนาะพี่น้องนะส่วนมากเพิ่นก็สินำมาลวกนะครับกินกับแจ่วกับน้ำพริกอิหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะ นอกจากนั้นนะครับยังนำมาเฮ็ดอ่าเมนูได้หลากหลายชนิดเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแบบผักโขมอบชีสจั่งซี้นะพี่น้องหรือว่าสิเอามากินกับน้ำพริกคือผมเว้าไปข้างต้นนะครับ ส่วนรสชาตินะครับรสชาติของผักโขมยักษ์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีรสชาติที่หวานนะครับแต่ว่าก็สิมีแอบมีกลิ่นแบบเหม็นเขียวนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ประโยชน์ของผักโขมยักษ์นี่คือว่าหลายแรงเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิมีอ่าคุณค่าทางอาหารที่สูงนะครับเป็นผักที่มีสารวิตามินหยังที่หลากหลายจนแบบบ่น่าเชื่อพี่น้องว่ามันสิเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เกิดขึ้นตามอั่นนำรั้วนำสวนเราซื่อซื่อจั่งซี้นะพี่น้อง ซึ่งสารอาหารนะครับที่มีอยู่ในใบนะครับต้นผักโขมยักษ์เนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนะครับเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งมีฤทธิ์นะครับเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเด้อพี่น้องช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆนะครับโดยเฉพาะมะเร็งปอดและมะเร็งเต้านมนะครับขณะที่สารอ่าซาโปนินเนาะพี่น้องในผักโขมนะครับก็ยังอ่าช่วยนะครับลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับขจัดสารพิษในร่างกายแล้วก็ชะลอความแก่ชรานะครับผม ส่วนวิตามินเอก็เฮ็ดให้คุณบ่น้อยหน้าพี่น้องช่วยนะครับบำรุงสายตานะครับและก็ยังมีฮอดวิตามินซีด้วยพี่น้องช่วยบำรุงผิวพรรณอีกนะครับผม ปิดท้ายนะครับด้วยสารไฟเบอร์นะครับที่มีในผักใบเขียวอย่างผักโขมนะครับมีหน้าที่นะครับเข้าไปกระตุ้นระบบขับถ่ายให้เป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะหลีกเลี่ยงนะครับอาการอันเป็นโรคมะเร็งลำไส้จั่งซี้นะพี่น้อง ประโยชน์พี่น้องหลายปานนี้ก็ถ้าแม่นเห็นนะครับเกิดอยู่ตามข้างรั้วข้างสวนก็อย่าฟ้าวไปถางเพิ่นถิ้มเด้อพี่น้องเก็บไว้นะครับผม สำหรับไผที่ยังบ่มีก็สามารถนำมาปลูกได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีประโยชน์หลายอีหลีนะครับผมเอาละครับสมุนไพรไทบ้านคลิปนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้เนาะจั่งใดผมก็ฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่านะครับคลิปหน้านะครับผมสิพาไปเบิ่งสมุนไพรตัวใดอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม